เขาใช้ตลอด โดยที่เขาไม่ได้ไปใช้ตัวอื่นเลย
ของที่เรียกว่าสอนเป็น อายุ 4 ปี 7 เดือน
ครับผม
นะครับผมขออนุญาตถามพี่กุ้งกันแล้วกันครับพี่กุ้งครับที่พี่กุ้งดูแลอยู่นะตอนที่เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะครับหรือ3เกลอเราเนี่ยพี่กุ้งเอามาใช้ตอนมันอายุกี่ปีครับทุเรียนตอนนั้นนะครับ
ประมาณสัก2 ปีเศษๆมั้งทุเรียนได้มา2 ปีเศษๆแล้วมาใช่
ตอนนั้นมาใช้แล้วเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ทุเรียนน่ะมันจะเหลืองไม่ค่อยแตกใบอ่อนพอมาใช้ทุเรียนมันก็ใบมันก็ไม่เหลืองมันก็เริ่มแตกใบอ่อนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคเป็นอะไร
แล้วตอนนี้พอมาเจอนวัตกรรมที่เรียกกันว่าสูตรใหม่เรามาใช้ตอนไหนครับ
ก็พอใบมันได้2-3 ใบแล้วก็มาฉีดลำต้นฉีดอะไรเนี่ยแล้วก็เถาคล้ายๆก็ฉีดให้มันนั่นกระตุ้นเปิดตาดอกน้ำก็ออกให้
ใช้ไปกี่ครั้งครับ
ประมาณ3
3 ครั้ง
จ้ะ
ห่างกันครั้งละกี่วันครับ
ประมาณอาทิตย์ที่โทนนึงจ้ะ
อ๋อนี่ก็ใช้มาเกือบเดือนแล้วถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วสิ่งที่เราเห็นแตกต่างชัดเจนเลยเนี่ยมันคืออะไรครับจากที่เริ่มเป็นสอนเป็นใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่จ้ะแล้วก็มันก็เริ่มปีออกตาดอกที่ก็ออกดีอ่ะ
ในทุเรียนอายุเท่าเขาเนี่ยขณะนี้อายุทุเรียนเขาเท่าไหร่แล้วครับ
นี่4 ปี 7 เดือนไง
4 ปี 7 เดือนนะครับตอนที่เขาเริ่มต้นเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่จะออกดอก
ใช่จ้ะ
ตอนที่เป็นดอกมันเป็นยังไง
ก็เป็นดอกก็เราก็มีนันละชีดนี่แต่เรางดน้ำไงไม่ให้ในน้ำแบบว่าคล้ายๆก็ทำให้เหรียญโศกใช่ป่ะจะชีบัวแผ่นประมาณชีบัวแผ่นพอมันโศกปุ๊บมันเป็นตาออกตาดอกปุ๊บเราก็ค่อยๆทยอยลดน้ำแต่ว่าลดในวงแคบวงโคน
เรางดน้ำเพื่อให้ต้นมันโศกก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ฉีดเนี่ยทั้งใบทั้งต้นเนี่ยฉีดบัวแผ่นให้พอทุเรียนมันใกล้จะมีลูกเนี่ยเราก็งดน้ำไงพอทุเรียนมันโศกนั่นได้เต็มทีแล้วก็ลดบริเวณรอบๆโคนไม่ให้กระจาย
อ๋อแล้วเราก็ใช้เวอร์แพนเนี่ยฉีดรอบต้นด้วย
ฉีดโคนด้วยจ้ะ
ฉีดโคนด้วยนะครับ
ฉีดโคนฉีดต้น
ในนะครับถ้าเราเห็นว่าการสอนเป็นของทุเรียนเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไว้ลูกกันตอนอายุกี่ปีครับ
4 ปี 5 ปีนี่ก็เริ่มจะให้หัดมีลูกแล้ว
หัดมีลูกแล้วนะ
จ้ะ
ถ้าเราโดยสายตาของเราที่เราคุ้นเคยกับการที่ทุเรียนหัดมีลูกเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกไหมที่ว่ามันออกน้อยออกมากยังไงกับที่เราเคยเห็นทั่วๆไป
ไม่เคยเห็นนะเพราะว่าทำทุเรียนมาก็ยังไม่เคยเห็นมันออกพิษ
ผิดปกติอย่างนี้ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นผิดปกติใช่ไหมครับ
เพราะว่าจากไงเห็นมาแต่ว่าสวนอื่นนะก็ไม่รู้นะแต่ที่เราผ่านมาก็ยังไม่เห็นเหมือนสวนที่ว่าที่ทำอยู่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกนะทุเรียนสาวไม่ค่อยออกออกน้อยมากแต่ว่าไปดูขี่รถผ่านไปจะมองทุกสวนเลยแปลกมันไม่ค่อยออกอ่ะ
ก็ถือว่าความผิดปกตินี้เป็นที่ชื่นใจ
เป็นผลที่พอ
เราเท่ากัน4 ปีกว่าๆเหมือนกันถูกไหมครับ4 ปี 5 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าหัดมีลูก
จ้ะ
แต่ของเราเนี่ยหัดมีลูกครั้งแรกก็เรียกว่าอยากจะมีลูกเยอะเลยนะครับ <laughs> มีมาเป็นขบวนเลยนะครับนั่นประสิทธิภาพต่างๆมากมายอันนี้เราใช้หญิงเกษตรด้วยหรือเปล่าครับ
เนี่ยก็ใช่ไอ้ตัวเนี้ยไม่เคยที่จะทิ้งเลยใช่ตลอดเพราะฉีดต้นฉีดโคนฉีดใบจะฉีดดินแล้วแต่ตัวนี้จะไม่เคยผ่าฉีดตลอด
นี่ถือว่าเป็นยืนพื้น